สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากห่างหายกันไปสักระยะหนึ่ง ถือว่านานเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิป วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ จะได้ทำคลิปรีวิวเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ติดช่วงโควิดมาสักระยะหนึ่ง หลายท่านนะครับ ขอป.3 ไว้ ปืนไม่เข้าครับป.3 หมดอายุกันไปหลายท่านเลยนี้ หลายๆร้านก็เริ่มทยอยเอาปืนเข้ามาได้ละ ยังไงก็อย่าท้อนะครับ ขอป.3 กันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ปืนที่จะเอามารีวิวก็ได้แก่ นี่เลยครับ ทำแรม กลับหัวไหม นี่ ตริง CMMG นะครับ Banshee นะครับ ARC 9 นะครับ ตัวนี้เป็นปืนสั้นขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ ยี่ห้อ CMMG ตอนนี้กำลัง ดังมากนะครับในตลาดบ้านเรา หลายๆร้านก็เอาเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในนี้เขาให้อะไรมาบ้างครับ เปิดขึ้นมากันเลยพรำพรำพรำแพรม นี่ ในกล่องนี้ครับ มีประมาณนี้ครับ ก็มีตัว นี่นะครับปืน ใส่ถุงพลาสติกมาครับ ก็จะมีกล่อง ที่แถมมาให้ แมกกาซีนนะครับ1อัน นี่ CMG นะครับ อันนี้เป็น ใบคุมนะครับของที่ร้าน รอเอกสารแกะยังไงเนี่ยอ๋อ นี่เลย พาม สติกเกอร์ครับ CMMG นี่สติกเกอร์ แล้วก็มี โอ้คู่มือ Safety เป็นโบชัว Firearm Safety and Basic Operation นะครับ ก็มีนี่ เบื้องต้นบอกว่า หมายเลข1คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ โบชัวสีนะครับ นี่พร้อมมีรายการ นี่ สวยงามครับ ด้านหลัง แต่ด้านหลังมันจะกลับหัวเพราะว่ามันอ๋อมันเป็นแผ่นพับ นี่ครับก็จะมีบอกโบบอก นี่มีชุดพันท้าย แมกกาซีนอ๋อนี่มันเป็นของพวกลูกกดมีของอะไรด้วย รวมๆกันนะครับ ของแถมล็อตนี้ให้มาน้อยมาก เนี่ยมีแค่นี้เอง กล่อง แล้วก็แมกกาซีน 1 อัน ใน ARC คำว่า C ก็คือ convert นะครับ converter นะครับ จริงๆ แม็กมันเป็นแม็ก 5.56 แล้วเขาก็มาเปลี่ยนไส้ในตรงนี้นะครับ ให้ใส่เป็น 9 ลูก 9 มม. นะครับ นี่ครับ จริงๆ แมกกาซีนเนี่ยก็อยู่ที่โปรโมชั่นของร้านนะครับ บางร้านก็ให้ 2 อัน บางร้านก็ให้ 1 อัน อันนี้แล้วแต่ ร้านก็ทำโปรไว้นะครับว่า จะให้กี่อันแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่โลโก้กลุ่มเราครับ กันตรัง Tactical Thailand ฝากกดติดตามเพจกันตังแล้วก็เพจธัญเทพด้วยนะครับ นี่สวยงามมากเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีทราย ว้าว เห็นชัดไหมครับ นี่ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณภรรยานะครับ มาช่วยเป็น ตากล้องให้ โอเค นี่นะครับ MK4 นะครับ Banshee MK4 นี่ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมๆก่อน พันท้าย นี่พันท้ายปุ๊บ ยืดหด พันท้ายนี่เป็น อลลอยนะครับ นี่ครับ Banshee B A N S H E E นะครับ Banshee นะครับ นี่เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อน กริปมือสีดำนี่เขาแถมกริปหน้ามาให้ด้วย อันนี้คือมากับปืนมีเท่านี้นะครับ ศูนย์ไม่มีเราต้องไปซื้อใส่เพิ่ม หรือว่าจะเป็นดอทก็ได้นะครับ <coughs> แล้วแต่สะดวก ลำกล้องนี่ครับ มันจะมีฝาครอบ ปลาย ลำกล้องเป็นเกลียวที่นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมโอเค มือบังไหม โอเค นี่นะครับ อ๋อตัวนี้ไม่แถมปลอกลดแสงมาให้นะครับ ไม่มีแต่ได้กริปหน้าแทน <coughs> ด้านขวา นี่ด้านซ้าย นี่ดูนะครับคันหลังใหญ่นะครับ โอเค เนี่ย แล้วก็เนี่ยครับ สามารถดึงได้ทั้งซ้ายขวา เนี่ยพอเราดึงปุ๊บมันก็จะง้างให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โอเค อันนี้ตัวดัน ลูกด้วยครับ ตัวนี้ของ Banshee ก็คือมันดีตรงที่ว่าผมว่าเนี่ยมันมีฝาปิด เนี่ยครับ เห็นไหม ฝาปิดช่องคลายปลอกนะครับ วิธีเปิดมันก็คือเวลามันยิงเวลาลูกเลื่อนมัน เลื่อนมันก็จะเปิดออกมาเองเงี้ยครับปุ๊บ นี่ครับ นี่ โอเคยังใหม่น้ำมันยังเยิ้มอยู่เลย ตัวนี้นะครับจากสเปคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำกล้องยาวเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตหยิบตลับเมตร นี่ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> อีกฝั่งหนึ่งก็มีปุ่ม save นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคัน ค้างโบนะครับปลดโบเวลาค้างก็ตกแป๊ก ก็ปืนทรง AR ทั่วไปนะครับปกติ แต่ตรงนี้ดูมันสั้นๆไป นี่ครับ handguard ที่ให้มานะครับเท่าที่ทราบคือมันคือ 4.5 นิ้ว จริงตรงนี้นะครับ 4.5 นิ้ว handguard 4.5 นิ้ว ลำกล้องตัวนี้ 5 นิ้วเองนะครับ ปืนเนี่ยลำกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะค้าง เดี๋ยวตัวนี้ มาใกล้ๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ควักนี่ครับลำกล้องมันอยู่ตรงนี้ ดูนะครับ ลำกล้อง 5 นิ้วครับ CMG ลำกล้อง 5 นิ้ว นี่ครับคันหลังก็เป็น CMG เลย หลักการก็ ถ้าเราจะลดนกมันนะครับเนี่ยเราก็ดึงนิดนึง สไลด์คลายโบว์มาแล้วก็ค่อยลั่นไกไป อย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยเข้าไป โอเค อันนี้คือภายนอกนะครับ ซ้ายขวา อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ปืนเนี่ย มันมีอยู่3ราคาครับ ราคาแรกก็คือราคาที่เราบอกเมียนะครับ ราคาที่2ก็คือราคาที่เราบอกเพื่อน แล้วก็ราคาที่3คือราคาที่เราซื้อจริงครับ อันนี้ถ้าราคาบอกเมียก็ประมาณ 6-7 หมื่นนะครับก็บอกนี้ ถือว่าไม่แพงนะฮะ ถ้าราคาบอกเพื่อนก็บอกนี้ประมาณ 180,000 ถึงเกือบ 200,000 ครับ ราคาจริงก็ อยู่ที่โปรโมชั่นของร้านนะครับก็น่าจะเริ่มต้นที่ 135,000 ถึง 165,000 บาท ตอนนี้หลายๆท่านที่สนใจก็น่าจะพอทราบราคาบ้างคงจะ สืบทราบราคากัน มาบ้างนะครับตัวนี้โบ๊ทมันเป็นดีเลย์นะครับ เดี๋ยวไว้วัน ยิงเดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะครับ อย่างนี้แล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่ปึ๊บ นี่ผมจะ ถอดให้ดูโบ๊ทก่อนนี่ครับ ที่ถอดก็ปึ๊บนะสำหรับคนที่ เล่นสาย AR รู้อยู่แล้ว นี่ครับ โบดีเลย์เป็นยังไง นี่ครับโบมัน เดี๋ยวเห็นชัดไหม โอเคเนี่ยครับมันดีเลย์เนี่ยครับมันจะ นี่ครับนี่ดีเลย์ มันจะ หมุนบิดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต่างกับ Angstadt นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเทียบกับปืน Angstadt ให้ชมนะครับ นี่ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเท่ากันแต่ว่าเป็น พวกทรง AR ก็เป็นขนาดเท่ากันหมดครับเพียงแต่ว่าแล้วแต่ว่าเขาจะดีไซน์ ขอหลังนี้มายังไงนะครับ นี่ครับดูภายในลำกล้องมันครับ นี่ครับ เป็นแฉกใช่ไหมครับเพื่อ มันจะได้เข้ากับโบะตัวนี้ เวลาเข้าไปมันจะล็อกกึ๊กเข้าไปเลย ครับ ก็ชุดลั่นไกนกอะไรก็มาตรฐาน เหมือนปืนทั่วไปนะครับ แต่ของ CMG มันดีอย่างหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงตัวปลดคันค้างเนี่ยมันจะไม่โยกของอังสามเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กมันโยกได้ โอเค เดี๋ยวเรา ประกอบกลับเข้าไป นี่ครับวิธีประกอบกลับก็ เอาคันล้างใส่เข้าไปก่อนมันก็จะมีร่องของมัน ปุ๊บเนี่ยครับ ก็โบ๊ะเข้าไปเอาทางนี้เข้าไปนะครับทางที่เป็นแฉกๆนะครับ ใส่เข้าไป นี่ใส่แบบง่ายครับ อ๋อ โอเค ปึ๊บ ปิด นี่แค่นี้เองครับง่ายมากแล้วก็ดันเข้าไป นะครับแต่ถ้าเราจะถอดทั้งชุดเราก็ถอดไอ้หมุดพินตรงนี้2อันนะครับก็ดึงปุ๊บมันจะยกทาง upper ขึ้นมาเลย นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ CMMG Banshee นะครับ MK4 นะครับ MK4 นั่นเองนะครับ สวยงามครับผมว่าผิวพรรณอะไร ถือว่าดีเลย นี่พานท้ายก็ ยืดหดแล้วก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแต่ CMG นี้ทั้งลำกล้องแล้วก็พานท้ายมันจะสั้นๆนะครับ แทรกปาก นะครับมันจะสั้น เวลายิงก็ต้องอาจจะต้องดึงขึ้นมาหน่อย แล้วก็นี่กิบมือหน้าอ๋อ นี่ครับ handguard เขาจะมีกันนิ้วให้ด้วยตัวเนี้ย เป็นเดือยออกมาติ่งๆออกมา นี่ครับ เสียดายครับ แต่ช่างเรา เสียไม่งั้นผมจะชั่งให้ดูว่ามันหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับปืนอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับก็คือปืนยี่ห้ออังสตัดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดู นี่ครับ แทม มาดูความหล่อนะครับเทียบความหล่อนะครับเขาเรียกว่า นี่ ความยาวต่างกันครับ นี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนตั้งแต่พานท้ายละ ถ้าสังเกตจากพานท้ายเนี่ยเห็นไหมครับ ของอังสัตจะยาวกว่าเป็นนิ้วเลย โอ้ยาวกว่าขีดเท่าไหร่เนี่ย โอ้เยี่ยมกันนะเนี่ย ประมาณ2นิ้วครับ ยาวกว่า2นิ้วแล้วก็ลำกล้อง ก็ยาวกว่าเนี่ยครับ ลำกล้องอังสัตอยู่นี้ลำกล้องอังสัตมัน6นิ้วครับจะยาวกว่านิ้วหนึ่ง ของอังสตัดที่เขาแถมมานะครับนี่เขาแถมปลอกลดแสงมาให้ แต่ว่าพวกศูนย์อะไรพวกนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับดอทก็ไม่มี อันนี้ กิฟมือหน้าของอังสตัดก็ไม่มีพานท้ายนี่ผมเปลี่ยน กิฟมือหลังเปลี่ยนอันนี้เอามาใส่เอง ตัวนี้แล้วก็ดอทนะแต่ก็มีเท่านี้นี่ครับ นี่ดูต่างแล้วก็อังสตัดตัวนี้รุ่นนี้เป็น แม็กเล็กนะครับใช้แม็กของ Glock ส่วน CMG รุ่นนี้ ARC ตัวนี้นะครับใช้แม็กใหญ่ครับแต่ว่าเขาก็ทำแม็กเล็กมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ช่วงนี้เขานิยม แม็กใหญ่กัน เพราะว่ามัน modify ได้เยอะครับสาย modify สายส่วนรู้ดีนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เนี่ยครับโอ้โหต่างกันเลยเนาะ รวมๆแล้วต่างกันประมาณ3นิ้วครับ นี่แล้วมาอย่างนี้ พาม โอ้โห อ๋อใช่ตัวนี้ที่มันต่างเยอะเพราะว่า ปลอกลดแสง ตัวนี้มีมาให้แต่ว่าของ CMG ไม่มีมาให้นะครับ นี่ครับ เรียกว่าเทียบความหล่อนะครับ นี่ แล้วก็คลิปมือนะครับเป็นรุ่นเปิด เขาเรียกว่ารุ่นซ่อนตังเมียครับนี่มันจะเปิดตรงนี้ได้ เปิดแล้วก็อ้าออกมาครับ ของอังสัตมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับซ่อนตังเมียได้นะครับ เปิดมา <laughs> เอาตังซ่อนไว้อย่างนี้ ฮันแน่ มีอะไรเนี่ยอ๋อมีน็อตแถมมาให้1ตัวเป็นน็อตหกเหลี่ยม ของตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวค่อยลองไปเปิดคู่มือดูอีกทีครับ ที่ซ่อนตังเมียนะครับ เปิดออกมากลายเป็น ทอดมีน็อตให้มันหนึ่งตัวเป็นน็อตอะไร แล้วก็ดันเข้าไป แค่นี้เอง นี่ครับโอ้โหยิ่งกว่าหนังเฉินหลง โอเคครับ เนี่ยชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับนี่เดี๋ยวให้ดูตรงคันลังของ Angstadt กับ CMG นะครับนี่ครับ CMG มันจะใหญ่มากเลยนะครับ ดึงได้ เนี่ยแต่ของ Angstadt มันอันเล็กนิดเดียวเนี่ยอันเล็กนิดเดียว แต่ว่าเขาก็มีเปลี่ยนนะครับ เป็นชุดแต่ง เนี่ยที่ผมบอกไอ้ตัว นี่ครับตัวปลด โบะครับค้างโบะของ Angstadt มันเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย ต้องแนงต้องแนงต้องแนงแต่ของ CMG มันจะแน่น Angstadt มัน ทำให้มันแน่นๆเนาะมันดูกล่องแข็ง ความหล่อก็กินกันไม่ลงนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ส่วน safe อ๋อตัวหนังสือ ที่ safe ของ CMG เขียนว่า semi แล้วก็ safe ส่วน Angstadt ก็เป็น fire กับ safe นะครับ นอกนั้นก็จริงๆแล้วมันก็ ใช้อะไรก็ ใช้อะไรกันได้ ยกเว้น magazine เพราะว่าบ่อแม็กตรงนี้มัน ใหญ่กับเล็กครับ นี่ครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องไปลองทดสอบยิงคู่กันดูนะครับว่าอันไหนจะมันกว่ากัน แต่ผมว่ามันก็มันเหมือนกันนั่นแหละครับอาจจะมันคนละแบบ นี่ครับ ชอบแบบไหนถามใจเธอดูนะครับราคาสนนราคาก็พอๆกันครับ Angstadt กับ CMG ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ครับแล้วก็ เพจกันตัง Tactical Thailand แล้วก็เพจธัญเทพนะครับธัญเทพว่องสกุลนะครับ ตามธรรมเนียมของผมนะครับ ก่อนจะจบการรีวิว เราก็ต้องมาดมปืนนะครับเพราะว่าผม สโลแกนผมทุกคนที่รู้จักผมก็จะรู้ดีว่าสโลแกนผมคือเหน่งสายดมไม่ขมคอนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมจะดมปืนอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสดชื่นขนาดไหน มาครับ ที่เขาเรียกว่าฟินมันคือแบบนี้นี่เอง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้ามี ปืนหรือว่ามีรุ่นใหม่ๆมาผมจะมาทำรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.